สวัสดีค่ะวันนี้นะคะนี่ก็มีบอนสีนะคะนกกระทาชมพูมาฝากทุกคนค่ะถึงจะเป็นบอนใบบ้านๆนะคะแต่ว่าความสวยงามนี่ก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันค่ะใบใหญ่มากๆเลยค่ะทุกคนนี่จะให้ซูมดูใกล้ๆนะคะกระดูกก็เป็นสีชมพูนะคะสวยงามมากๆค่ะแล้วก็ใบก็เขียวสวยงามค่ะตรงจุดนะคะเขาก็จะเป็นชมพูขาวค่ะสวยงามมากๆค่ะทุกคนนี่นะคะถึงจะเป็นบอนใบบ้านค่ะถ้าคนรักบอนนะคะยังไงก็สวยค่ะราคาไม่แรงนะคะสวยกอใหญ่สวยงามมากค่ะทุกคนนี่นะคะนี่ก็นี่ปลูกไว้นะคะหัวใหญ่มากค่ะนี่สั่งหัวมานะคะถึงจะเป็นบอนใบบ้านก็สวยงามมากค่ะ